สวัสดีครับ ทีมงานร้านเกรียงไกรจังหวัดหนองบัวลำภูครับ วันนี้มาติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ครับ ปั๊มน้ำบาดาลนะครับ ยี่ห้อคันโตะครับผม น้ำออก2 นิ้ว ปั๊ม 1,200 วัตต์นะครับ 4 แผงนะครับ เดินสายไฟประมาณ 15 เมตรนะครับ น้ำออก2 นิ้วนะครับ ดูแผงครับผม เดินท่อเก็บสายไฟนะครับ 4 แผงครับ แผง 330 นะครับ
ปิดเอาลง ไฟหน้าจอมันดับกัน
ครับผม
ต้องเปิดใหม่เลย
4 แผง
เนี่ยมันก็โอเค พวกนี้ไม่ต้องยังมันเลย
4 แผงครับ เทปูนตรงขาให้เรียบร้อยนะครับ ครับผม
ที่ผมรับประกันระบบที่ผมปีหนึ่งนะครับ
4 แผงครับ น้ำออก2 นิ้วครับผม
งาน ไม่ตอดเกินพี่เข้มพี่แต่ว่าหน้า
นี่ครับ
แพง
เจ้าของเพิ่นครับ
หน้าแพงแตกบ่ได้รับได้ครับ
เจ้าของแม่
แผงนั่นถึงใช่ไหม
เจ้าของบ่อ
มันก็ใส่ได้คือเก่าแตก
ไม่มีต้นไม้หรอกวะ
ครับผม
แถวนี้ไม่มีต้นไม้หรอก
พร้อมกันฟ้าผ่านะครับเบรกเกอร์
อันนั้นบ่
ครับ
มันสดเป็นอยู่ติ
ทีมงานร้านไก่ครับ
สวดอันไหนครับ
ฮะ
สวดอิหยัง
มันไม้มันสดเป็นอยู่บ่
ว่าละ
สนใจติดต่อร้านเกรียงไกรจังหวัดหนองบัวลำภูครับขอบคุณครับ